เมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับครูและนักเรียนครับที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถทัศนศึกษาเนี่ยนะครับผมที่จัดขึ้นนะครับที่จังหวัดอุทัยธานีครับจำนวนก็คือ 23 รายด้วยกันเมื่อวานนี้มีทั้งญาติเพื่อนนักเรียนเพื่อนครูแล้วก็ประชาชนจำนวนมากมาร่วมพิธีกันอย่างคับคั่งนะครับเพื่อร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายต่อผู้เสียชีวิตครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้เสียชีวิต 23 รายครับจากอุบัติเหตุรถบัสทัศนศึกษาที่โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีโดยในพิธีนะครับได้มีการนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นบนขบวนราชรถเคลื่อนร่างนักเรียนชุดแรก 7 คนนะครับมาสู่เมรุเพื่อทำพิธีฌาปนกิจโดยแต่ละร่างนั้นนะครับจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง30 นาทีขณะที่มีการเคลื่อนร่างบรรยากาศในพื้นที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับแล้วก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักญาติบางรายเกิดอาการหน้ามืดจะเป็นลมนะครับทางด้านของทีมคุณหมอเองก็ได้เข้าไปดูแลและเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ทันที